بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ โปรดประสบแด่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมติดตามรับฟังและพี่น้องวิทยุเสียงสันตินะครับจากทุกๆช่องทางนะครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะพี่น้องด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจึงทำให้เราได้มาเจอกันได้มาพูดคุยในการ เรียนรู้เรื่องราวของศาสนาผ่านทางช่องทางวิทยุเสียงสันตินะครับผม ซึ่งแน่นอนพี่น้องเมื่อเราได้มาพบเจอกันได้มาพูดคุยกันเนี่ยมันคือกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ที่เมตตาบ่าวของพระองค์เนี่ยให้ได้มาเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนานั่นเองและแน่นอนเมื่อเราได้เรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยพี่น้องถ้าเราได้รับความเข้าใจที่ดีงามเนี่ยมันก็จะไปต่อยอดให้เราเองได้รับความดีงามอื่นๆอีกมากมายนั่นเองนะครับผมอย่างที่ท่านนบีได้กล่าวมันมันยูริดิลลาฮุบีคอยรอนยูฟักกิฮุฟิดดีนใครก็ตามเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เขาได้รับความดีงามเนี่ย อัลลอฮฺจะให้เขาเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานะครับผมแน่นอนว่าถ้าเราเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาด้วยกับการเรียนรู้ของเราเนี่ย เป็นการบ่งบอกว่าอัลลอฮฺกำลังเปิดประตูแห่งความดีงามให้กับเราอย่างมากมายนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์ และแน่นอนพี่น้องเราเองเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันซึ่งการที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระนามของพระองค์ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเป็นบุคคลที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าของเรามากขึ้นเมื่อเราเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าของเรามากขึ้นเนี่ยพี่น้องเราก็จะเป็นบุคคลที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากขึ้นจะนำพาเราไปสู่ความดีงามจะนำพาเราออกห่างจากความไม่ดีต่างๆได้ดีขึ้นนั่นเองพี่น้องนะครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์ และแน่นอนพี่น้องพระนามที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะตามที่เชคซะอีดอัลกอตอนีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะได้เรียบเรียงไว้นะพี่น้องเป็นพระนามที่สี่สิบสามแล้วนะครับเป็นพระนามที่สี่สิบสามนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ได้มีพระนามของพระองค์ไว้นั่นเองพี่น้อง พระนามนี้เนี่ยมีนามว่านะพี่น้องอัลฮะซีบูนะครับอัลฮะซีบูผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีนั่นเองนะครับอัลฮะซีบผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีนั่นเองซึ่งคำว่าอัลฮะซีบเนี่ยพี่น้องมันมาจากคำว่าอัลฮิซาบนั่นเองฮิซาบเนี่ยแปลว่าการคิดบัญชีการคิดเงินหรือว่าการสอบสวนใดๆก็ตามนั่นเองพี่น้องนะครับ มันมาจากคำว่าอัลฮิซาบและแน่นอนพี่น้องเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีพระนามนี้เนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอะไรพี่น้องรู้ว่าอัลฮะซีบเนี่ยเป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีเนี่ยเราจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำเนี่ยพี่น้อง มันจะต้องถูกสอบสวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปฏิบัติเนี่ย มันจะต้องถูกชำระบัญชีอย่างแน่นอนพี่น้อง มันจะต้องถูกสอบสวนมันจะต้องถูกชำระบัญชีอย่างแน่นอนและเมื่อเรารู้ว่ามันจะต้องถูกสอบสวนถูกชำระบัญชีเนี่ยแสดงว่าอะไรพี่น้องแสดงว่าทุกสิ่งที่เรากำลังทำณตอนนี้ในชีวิตของเราเนี่ยหรือว่าที่เราทำผ่านมาแล้วหรือว่าที่เราจะทำในอนาคตเนี่ย มันจะต้องถูกเก็บไว้ทั้งหมดอย่างแน่นอนพี่น้องอัลเลาะห์กล่าวนะพี่น้องในคัมภีร์อัลกุรอานอิกเราะกีตาบัก กล่าวว่าในวันกิยามะห์เนี่ยในวันที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนในยอมุลฮิซาบเนี่ยวันแห่งการสอบสวนเนี่ยอัลเลาะห์จะให้ บ่าวพระองค์เนี่ยโดยพระองค์กล่าวว่าอิกเราะกีตาบักเจ้าเนี่ยจงอ่านบันทึกของเจ้าเถิดหมายถึงอ่านบัญชีความดีความชั่วของเจ้าเถิดกาฟาบินัฟซิกัลเยามะอะลัยกะฮาซีบา และพระองค์กล่าวต่อว่าและเพียงพอแล้วกับการที่เจ้าเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่สอบสวนตัวของเจ้าเอง หมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่าการที่อัลเลาะห์ให้เราอ่านบัญชีของเราทั้งความดีและความชั่วเนี่ยเมื่อเราอ่านแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นความละเอียดถี่ถ้วนอย่างมากทุกสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะยิ่งใหญ่หรือว่าเล็กน้อยเพียงใดต่อหน้าผู้คนหรือลับหลังผู้คนเนี่ย สุดท้ายมันจะอยู่ในบัญชีนั้นทั้งหมด เมื่อเราอ่านแล้วเราจะรู้เลยพี่น้อง ว่าเราเองควรควรที่จะไปทางไหนขวาหรือซ้าย นี่คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความละเอียดถี่ถ้วนและเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความหนักอึ้งของวันกิยามะห์ วันที่เราจะถูกสอบสวนจากอัลฮะซีบผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีนั่นเองพี่น้องนะครับนี่คือสิ่งที่เราเองควรจะหนักตระหนักให้มากๆว่าวันนี้ทุกการกระทำของเราบนหน้าดุนยาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันคือเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่ที่เราควรที่จะตอบตรวจสอบตัวของเราเองก่อนที่วันกิยามะห์จะมาถึงแล้วเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใดๆได้แล้วนั่นเองนะครับผม มาดูในความหมายนะพี่น้องที่เชคไซยิดอัลกอตอนีได้ให้ไว้นะเชคได้บอกว่าพระนามนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องสามารถอธิบายได้ในสามความหมายหลักๆนะพี่น้องความหมายที่หนึ่งเนี่ยเชคได้บอกว่าฮุวัลกาฟีลิลอิบาด ผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีเนี่ยหมายความว่าอัลกาฟีลิลอิบาดผู้ทรงเพียงพอสำหรับบ่าวพระองค์ ญะมีอุมาอะฮัมมุฮุมมินอัมริดีนิฮิมวะดุนยาฮุมมินฮุซูลิลมานาฟิอวะดัฟอิลมะฎอร ท่านได้บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคืออัลฮะซีบผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีเนี่ยคือผู้ทรงเพียงพอกับบ่าวในทุกสิ่งที่เป็นความสำคัญกับบ่าวทั้งเรื่องของดุนยา ทั้งเรื่องของศาสนาของเขา ในการที่จะทำให้เขาได้รับประโยชน์ต่างๆหรือว่าในการที่จะทำให้เขารอดพ้นจากความเลวร้ายต่างๆเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้เพียงพอคือผู้ดูแลทั้งหมด คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ควบคุมแล้วก็สอบสวนทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เพียงพอที่บ่าวเองเนี่ยจะต้องพึ่งพาต่อพระองค์เพียงผู้เดียวนี่นี่นี่คือในความหมายแรกส่วนในความหมายที่สองเนี่ยอัลฮะซีบเนี่ยบิลมานาอาคอส คือเป็นความหมายที่เฉพาะมากกว่าเดิมเป็นความหมายที่แคบลงมาหน่อยอัลกาฟีลิอับดีฮิอัลมุตตะกี คือผู้ที่สอบสวนผู้ที่ชำระบัญชีบ่าวเนี่ยพี่น้องคือผู้ที่เพียงพอผู้ที่เป็นกาผู้ที่บ่าวจะมอบหมายเนี่ยบ่าวเหล่านั้นต้องเป็นบ่าวที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆการกระทำของเขานั่นเอง ในทุกๆการกระทำของเขานี่คือความหมายที่สอง ความหมายที่สามเนี่ยพี่น้องก็คืออัลฮะซีบ ในความหมายนี้เนี่ยคือยะฮฟะดุอะมาละอิบาดิฮิมินค็อยรินวะชัรริน คือผู้ที่รักษาดูแลการงานของบ่าวเนี่ยทั้งที่เป็นความดีและเป็นความผิดวะยุฮาซิบุฮุมและก็สอบสวนพวกเขาเหล่านั้นถึงการกระทำที่เขาทำไป ทุกๆความดีที่เราทำทุกๆความผิดที่เราทำเนี่ยจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมด จะถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาไว้ทั้งหมด ไม่มีทางที่จะหนีพ้นทั้งหมดพี่น้องและจะถูกถามในวันกิยามะห์อินคอยรอนฟะคอยหากว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยแน่นอนการตอบแทนก็จะเป็นการตอบแทนที่ดีวะอินชัรรอนฟะชัร และหากว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย การตอบแทนก็จะเป็นการตอบแทนที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน อัลลอฮ์กล่าวนะพี่น้องไว้ในสุเราะห์อัลฟานว่ายาอัยยูฮันนบียูโอ้นบีเอ๋ยฮัสบุกัลลอฮ์อัลลอฮ์เนี่ยคือผู้ที่เพียงพอสำหรับเจ้าแล้ววะมานิตตะบะอะกะมินัลมุมินีนและก็เพียงพอสำหรับบุคคลที่ปฏิบัติตามเจ้าจากบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องกำลังจะบอกเราทุกคนว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยพี่น้อง ทั้งสิ่งที่ดีเนี่ยพี่น้องแน่นอนอัลลอฮ์ก็เพียงพอที่เราเองจะมอบหมายและทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยอัลลอฮ์ก็เพียงพอในการที่พระองค์จะจัดการเราได้ ไม่มีใครจะสามารถจัดการเราได้ ไม่มีใครที่จะสามารถลงโทษเราได้ เราอาจจะรอดพ้นในดุนยาแต่สุดท้ายในอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็คือผู้ที่เพียงพอเพียงผู้เดียวที่จะจัดการเราได้อย่างแท้จริงนั่นเองพี่น้อง ฉะนั้นเนี่ยพระนามนี้เนี่ยจึงสามารถอธิบายได้ในสองความหมายที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินคือความหมายหนึ่งทำให้เราเองเนี่ย มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะไม่ทำความผิดส่วนความหมายที่สองเนี่ยจะทำให้เราเองเนี่ยพี่น้องอยากที่จะทำความดีอย่างมากๆเพื่อที่จะไปรับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวคืออัลฮะซีบผู้ทรงเป็นผู้ที่พึ่งของเราเพียงผู้เดียวผู้ทรงชำระบัญชีของเราเพียงผู้เดียว ผู้จะทรงรักษาทุกๆการงานของเราเนี่ยเพียงแค่ผู้เดียวนั่นเองพี่น้อง นะครับนี่คือพระนามที่มีความยิ่งใหญ่และควรที่จะเรียนรู้และไตร่ตรองให้มากๆเช่นเดียวกันนะครับผมฉะนั้นทุกครั้งนะพี่น้องที่เรา อ่านในอัลกุรอานและเจอพระนามนี้เนี่ยพี่น้องให้เราได้เข้าใจในความหมายต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราได้อธิบายให้กับพี่น้องได้รับฟังนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือผู้ทรงที่จะรอสอบสวนเราในวันกิยามะห์ผู้จะทรงชำระบัญชีของเราในวันกิยามะห์และถ้าเมื่อใดก็ตามที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามแน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือผู้ที่จะตอบแทนให้กับเราเพียงผู้เดียวและถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเป็นผู้ที่ปฏิบัติการฝ่าฝืนอย่างมากมายเนี่ยก็แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงชำระบัญชีนี้เนี่ยก็เป็นผู้ที่เพียงพอที่จะลงโทษเรา ได้เพียงผู้เดียวเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์และในพระนามนี้เนี่ยพี่น้องถูกกล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนะ สามครั้งนะครับถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานเนี่ยพี่น้องสามครั้งนะ เอ่อซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องกล่าวไว้ในซูเราะห์นิซานะครับ ถึงสองครั้งนะและในซูเราะห์อะฮซาบอีกหนึ่งครั้งนะครับผมครับผมอัลฮัมดุลิลละห์นะพี่น้องแน่นอนนะอย่างที่เราได้บอกนะพี่น้องว่าพระนามนี้เนี่ยถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ยสามครั้งนะพี่น้องนะครับในซูเราะห์นิซา นะครับอายะที่หกนะครับและซูเราะห์นิซาเช่นเดียวกันอายะที่แปดสิบหกนะครับและซูเราะห์อะฮซาบนะครับอายะที่สามสิบเก้านะครับมาดูในอายะแรกก่อนนะพี่น้องซูเราะห์อันนิซาอายะที่หกนะพี่น้องอัลเลาะห์ได้กล่าวนะพี่น้องถึงเรื่องราว ของการที่พระองค์เนี่ย บอกว่าพระองค์เองเนี่ยได้ให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยหรือว่าผู้ที่ดูแลเด็กกำพร้าเนี่ยพี่น้องได้ดูแลทรัพย์สินของเด็กกำพร้าจนกระทั่งว่าพวกเขาเนี่ยบรรลุถึงวัยที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้หรือว่าวัยที่จะสามารถแต่งงานได้นั่นเองอิซาบะลากุนนิกะเนี่ยเมื่อเขาสามารถที่จะแต่งงานได้เนี่ยพี่น้อง อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าถ้าหากพวกเจ้าเห็นว่าในหมู่พวกเขาเนี่ยมีผู้ที่สามารถที่จะแต่งงานได้แล้วก็จงมอบทรัพย์สินที่พวกเจ้าดูแลอยู่เนี่ยให้กับพวกเขาไป แล้วอัลเลาะห์กล่าวต่อนะพี่น้องและอย่าและจงอย่ากินทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยที่เป็นทรัพย์สินของเด็กกำพร้าเนี่ยอย่างฟุ่มเฟือยและรีบเร่งเพราะแน่นอนบุคคลที่ดูแลทรัพย์สินของเด็กกำพร้าเนี่ยพี่น้อง ก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องของเขาเนี่ยเมื่อดูแลก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายหรือว่ามีการใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆนานาเนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายในการควบคุมดูแลเด็กเหล่านั้นเนี่ยพี่น้องแน่นอนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าเวลาเราใช้จ่ายสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังใช้จ่ายให้มันคุ้มค่าที่สุดอย่าฟุ่มเฟือยและอย่าใช้จ่ายจนรีบเร่งจนทรัพย์สินของเด็กเหล่านั้นเนี่ยจะหมดไปก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่และสามารถดูแลตัวเองได้นั่นเองนะครับ และเมื่อผู้ใดก็ตามเนี่ยที่เขาโตแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะให้ทรัพย์สินเหล่านั้นคืนกับพวกเขาไปได้และพระองค์กล่าวต่อนะพี่น้องว่ามันกานะฟะกีรอนฟัลยะกุลบิลมะรูฟและถ้าหากว่าคนที่ดูแลเด็กกำพร้าเนี่ยเป็นคนที่ยากจน ก็สามารถนำทรัพย์สินของเด็กกำพร้าเนี่ยมาใช้ มาใช้หมายถึงว่าใช้ในการดูแลใช้ในการช่วยเหลือตัวของเขาได้นะพี่น้องฟะอิซาดะฟะตุมอิลัยฮิมอัมวาละฮุมฟัชฮิดูอะลัยฮิม และเมื่อพวกท่านเนี่ย และเมื่อพวกท่านเองเนี่ยพี่น้องได้ คืนและเมื่อพวกท่านเองเนี่ยได้คืนทรัพย์สินให้กับเด็กกำพร้าเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องฟัชฮิดูอะลัยฮิมก็จะต้องมีพยานมีพยานยืนยันมีพยานยืนยันแก่พวกเขาด้วยว่าพวกท่านเนี่ยได้คืนไปแล้ววะกะฟาบิลลาฮิฮาซีบาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพอแล้วที่พระองค์จะเป็นผู้ที่ฮาซีบผู้ทรงสอบสวนและชำระบัญชีนั่นเองพี่น้องนะครับในอายะนี้เนี่ยชี้ให้เราได้เห็นนะพี่น้องว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนนะว่าการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งมีหน้าที่ในการดูแลเด็กกำพร้าดูแลทรัพย์สินของเด็กเหล่านั้นเนี่ย เขาเองก็ต้องดูแลด้วยกับความยุติธรรมดูแลด้วยกับความชอบธรรมไม่ใช่ไปอาธรรมเด็กเหล่านั้นไม่ใช่ไปใช้ทรัพย์สินของเด็กเหล่านั้นเนี่ยจนเกินความจำเป็นนี่พี่น้องให้ใช้อย่างระมัดระวังเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้แต่แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยฮาซีบคือผู้ที่จะชำระคือผู้ที่จะสอบสวนต่างๆเหล่านั้นนั่นเองหรือแม้กระทั่งเวลาจะนำเด็กคืนเงินเด็ก นำทรัพย์สินคืนให้กับเด็กเหล่านั้นเมื่อเขาเติบโตแล้วเนี่ยก็ต้องมีพยานเพราะกลัวว่าจะมีปัญหากันในอนาคตเด็กอาจจะบอกว่ายังไม่ได้รับคืนหรือว่าอาจจะยังไม่ได้คืนแต่ไปอ้างว่าคืนแล้วต่างๆนานาเนี่ยจะต้องมีพยานในการยืนยัน และแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้การดูแลอยู่ภายใต้การสอบสวนอยู่ภายใต้การบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งอิบนุกะซีรเนี่ยพี่น้องอธิบายในพระนามนี้นะในอายะนี้ว่าวะกะฟาบิลลาฮิมุฮาซิบันวะชะฮีดันวะรอกีบันอะลัลเอาลียา เพียงพอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะสอบสวนเพียงพอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นพยานและเพียงพอที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเฝ้าดูบ่าวที่พระองค์ทรงรักเนี่ยฟีฮาลินนัซริฮิมลิลไอตามในตอนที่พวกเขาเนี่ยดูแลเด็กกำพร้าเหล่านั้นวะฮาละตัสลีมิฮิมลิลอัมวานและในสภาพที่พวกเขาเองเนี่ยคืนทรัพย์สินให้กับเด็กกำพร้าไปฮัลฮิยากามีละมุวัฟฟิเราะอมันกูซอว่าสิ่งที่เขาคืนให้ไปเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ครบจำนวนไหมหรือว่าคืนไปโดยมีการคืนที่ไม่ครบจำนวนนั่นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพอที่จะเป็นพยานเพียงพอที่จะเป็นผู้ที่คิดบัญชีทั้งสิ้นนั่นเองนะครับฉะนั้นในอายะนี้ก็ชี้ให้เราได้เห็นว่าอะไรพี่น้องถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะถูกบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยโกงเงินไปเราอาจจะถูกบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยอาธรรมในทรัพย์สินเงินทองของเราไปเนี่ยพี่น้องและเราเองไม่มีหนทางในการที่จะต่อสู้หรือว่ามีความสามารถในการที่จะเอาชนะบุคคลเหล่านั้นได้เนี่ยในดุนยา เราอาจจะทำเต็มที่แล้วนะพี่น้อง เราอาจจะไม่มีความสามารถในการที่จะเอาชนะได้ให้เราเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะนำคืนให้ทั้งหมดในวันกิยามะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะชำระบัญชีบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดในวันกิยามะห์อย่างแน่นอนขอให้เราเชื่อมั่นตรงนี้เพราะแน่นอนว่าถ้าเราเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยพี่น้องเราก็จะสบายใจในสิ่งเหล่านี้เพราะเราทำเต็มที่แล้วแต่เราไม่มีความสามารถที่จะจัดการหรือว่าเอาโทษเอาผิดคนเหล่านั้นได้แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจัดการให้เราแทนในวันกิยามะห์เราจะสบายใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นเองเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้การดูแลการควบคุมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บุคคลที่ทำความผิดเหล่านั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะหนีพ้นอย่างแน่นอนพี่น้องนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ อีกอายะหนึ่งนะพี่น้องที่อัลลอฮ์ได้กล่าวนะพี่น้องในซูเราะห์นิสาเช่นเดียวกันอายะที่แปดสิบหกพระองค์ได้กล่าวว่าวะอิซาฮุยีตุมบิตะฮียะตินฟะฮัยยูบิอะฮซะนะมินฮาเอารุดดูฮาและเมื่อพวกเจ้าได้รับคำอวยพรจะด้วยคำอวยพรใดๆก็ตาม ก็จงกล่าวคำอวยพรตอบที่ดีกว่านั้นนะเพราะพวกท่านเองเนี่ยได้รับคำอวยพรใดๆก็ตามเช่นการที่เราเองเนี่ยพี่น้องได้รับการกล่าวสลามอัสสลามุอะลัยกุมแน่นอนซุนนะห์ให้เรากล่าวมากกว่านั้นอย่างที่เราได้บอก ฟะให้ยูบิอัฮซะนะมินฮาอารุดดูฮาให้เรากล่าวสิ่งที่มันดีกว่านั้นหรือไม่ก็กล่าวคำอวยพรนั้นกลับไปแบบเท่าเดิมนั่นเองนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้อินนัลลอฮะกานะอะลากุลลิชัยอินฮะซีบาแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคำนวณนับทุกสิ่งทุกอย่างคือฮะซีบทรงคิดบัญชีทรงสอบสวนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองพี่น้องนะครับผมเชคซาดีอธิบายนะพี่น้องว่า อัลฮะซีบอายะนี้คือฟะยะฟะยะฮฟะซุอะลัลอิบาดอะมาละฮุมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือผู้ที่จะรักษาดูแลการงานของบ่าวพระองค์ทั้งหมด ฮะซานิฮิมวะซัยวะซัยอิฮิมไม่ว่าจะเป็นความดีของพวกเขาไม่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นความผิดซอกีริฮาวะกะบีริฮาความผิดหรือว่าความดีเล็กๆน้อยๆหรือว่าใหญ่โตเพียงใดก็ตามซุมมายุจาซีฮิมบิมักตะฎอฮุฟัดละฮูวะอัดละฮูวะฮิกมะฮูอัลมะฮมูด และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อบันทึกเมื่อ รักษาความดีไม่ว่าจะยิ่งใหญ่หรือว่าเล็กน้อยหรือว่าความผิดไม่ว่าจะยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อยเนี่ยพระองค์ก็จะตอบแทนให้ให้กับมันตามนั้นจะตอบแทนด้วยกับความเมตตาของพระองค์จะลงโทษด้วยกับความยุติธรรมของพระองค์และจัดการลงโทษด้วยกับฮิกมะห์ของพระองค์นั่นเองพี่น้องหรือว่าตอบแทนด้วยกับฮิกมะห์ของพระองค์นั่นเองฉะนั้นนี่พี่น้องนี่คืออีกหนึ่งอายะห์ที่กล่าวถึงพระนามนี้ของอัลลอฮ์ไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานแม้เพียงจะเป็นแค่คำกล่าวคำอวยพรกันเป็นการทักทายก็อยู่ภายใต้การสอบสวนอยู่ภายใต้การดูแลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นไม่ว่า จะเรื่องใดก็ตามเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องเล็กเพียงแค่คำกล่าวเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์ยังบันทึกอัลลอฮ์ยังให้บรรดามาลาอิกะฮ์จดบันทึกและพระองค์จะสอบสวนในกิยามะห์ฉะนั้นเรื่องอื่นๆที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่านี้เนี่ย แน่นอนไม่มีทางที่จะพ้นไปจากอัลฮะซีบผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมอีกอายะหนึ่งนะพี่น้องอยู่ในซูเราะห์อะฮซาบ อายะที่สามสิบเก้านะครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวนะพี่น้องว่าอัลลซีนะยุบัลลิกูนะริซาลาติลลาห์ บรรดานบีเนี่ยเราได้บอกว่าและบรรดานบีเนี่ยผู้ได้ผู้ผู้ซึ่งนี้ได้เผยแพร่สารทั้งหลายของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยัคชาวนะฮูวะลายัคชาวนะอะฮะดันอิลลัลลอฮ์และพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคือบรรดานบีเนี่ยไม่ได้กลัวสิ่งอื่นใด นอกจากกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียววะกะฟาบิลลาฮิฮะซีบาและเพียงพอแล้วเนี่ยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะเป็นผู้ที่สอบสวนหรือว่าชำระบัญชีนั่นเองพี่น้องนะครับในอายะนี้เนี่ย อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราได้รู้นะพี่น้องว่าบรรดานบีเนี่ยคือบรรดาผู้ซึ่งที่ดีงามที่สุดและบนหน้าดุนยานี้ บรรดานบีต่างๆเนี่ยคือบุคคลที่เป็นมนุษย์ที่ดีงามที่สุดบนหน้าดุนยานี้ และบรรดานบีเนี่ยพี่น้องคือผู้ที่เผยแพร่สารของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าคือผู้ที่สูงส่งและมีเกียรติบุคคลเหล่านี้เนี่ยเมื่อสูงส่งและมีเกียรติเนี่ย ก็คือผู้ที่จะยำเกรงและเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด ฉะนั้นการที่วันนี้เราหาหนทางที่จะเป็นบุคคล ที่จะมีเกียรติที่จะเป็นบุคคลที่ดีงามที่สุดบนหน้าดุนยาเนี่ยพี่น้องไม่มีหนทางอื่นคือการที่เราจะ จะเจริญรอยตามดำเนินชีวิตเนี่ยตามรูปแบบของบรรดานบี คือดำเนินชีวิตในรูปแบบที่ไม่กลัวสิ่งอื่นใดนอกจากกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว ไม่กลัวสิ่งใดเท่ากับการกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวพี่น้อง ในวันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันน่ากลัวในเรื่องเงินเรื่องทองชีวิตมันน่ากลัวในเรื่องสุขภาพชีวิตมันน่ากลัวในเรื่องของอนาคตแต่สุดท้ายเนี่ยพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดถึงที่เรากลัวเนี่ยมันอยู่ภายใต้การกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นผู้ที่เราจะต้องกลัวเนี่ยก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากเราต้องกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆและเมื่อเรากลัวต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราก็จะเป็นบุคคลที่ดีงามจะเป็นบุคคลที่มีเกียรติเช่นกับบรรดานบีทั้งหลายนั่นเองพี่น้องนะครับผมแล้วเราได้กล่าวในอายะในท้ายอายะว่าอะไรพี่น้องว่ากาฟาบิลลาฮิฮะซีบา แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเพียงพอ เป็นผู้ที่เพียงพอสำหรับพวกท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่เพียงพอสำหรับบรรดานบี บรรดานบีได้รับความดีงามได้รับชีวิตที่ดีงามได้รับบั้นปลายที่ดีงาม ก็โดยกับการที่เขาเองเนี่ยเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์คือผู้ที่เพียงพอสำหรับพวกเขา เพียงพอที่อัลลอฮ์จะลงโทษเขาได้ถ้าเมื่อเขาฝ่าฝืนเพียงพอที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนเขาได้แต่เขาปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์เช่นเดียวกันวันนี้เราเองอยากได้รับการตอบแทนที่ดีงามก็ต้องทำให้อัลลอฮ์คือผู้เดียวที่เราจะเพียงพอต่อพระองค์นั่นเอง คือผู้เดียวที่เราจะเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะให้สิ่งดีๆงามๆในชีวิตของเราได้นั่นเองนะครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือทั้งสามอายะห์นะพี่น้องที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องได้กล่าว ไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองพี่น้องนะครับถึงสามอายะห์นี้นะครับถึงพระนามนี้นั่นเองไว้ในอัลกุรอานอัลฮะซีบผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีนั่นเองนะครับ และแน่นอนพี่น้องเมื่อเรา รู้ในอายะห์ทั้งสามนี้แล้วเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นนะพี่น้องว่าอัลฮะซีบเป็นหนึ่งในนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับ และเราเองเนี่ยพี่น้องทุกคนเนี่ยจะต้องเอ่อเชื่อมั่นในพระนามนี้เช่นเดียวกันนะครับว่าเราเองเนี่ยจะต้องถูกสอบสวนอย่างแน่นอนในวันกิยามะห์จากทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปฏิบัติ ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือว่ายิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามและการสอบสวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อบ่าวของพระองค์ทั้งหมดในวันกิยามะห์เนี่ยมันจะเป็นการสอบสวนที่ยุติธรรมมันจะเป็นการสอบสวนที่เหมาะสมและคู่ควรกับบุคคลต่างๆเหล่านั้นทั้งสิ้นพี่น้องไม่เหมือนกับการสอบสวนบนหน้าดุนยา หรือว่าการที่เราขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยพี่น้องหลายๆครั้งเราอาจจะเห็นว่าบุคคลที่ถูกต้องเนี่ยกลับกลายเป็นบุคคลที่ผิดบุคคลที่ผิดเนี่ยกลับกลายเป็นบุคคลที่ถูกต้อง เพราะแน่นอนว่ามนุษย์เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่ เป็นเรื่องราวที่เห็นถึงผลประโยชน์เห็นถึงความดีงามเห็นถึงทรัพย์สินเงินทองเนี่ยก็เลยคอยตามไปตามสิ่งเหล่านั้นแต่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องพระองค์ไม่มีลักษณะ ที่ไม่ดีแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีแต่ลักษณะที่สูงส่งและมีเกียรติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนและชำระบัญชีในรูปแบบที่ยุติธรรม ในรูปแบบที่สมควรแก่บุคคลเหล่านั้นทั้งสิ้นนั่นเองพี่น้องไม่มีความดีไหนๆจะหนีพ้นไปจากการบันทึกของอัลลอฮ์และเช่นเดียวกันก็ไม่มีความผิดไหนๆจะรอดพ้นไปจากการบันทึกของพระองค์เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวนะพี่น้องในคัมภีร์อัลกุรอานว่า วะนะฎออุลมาวาซีนัลกิศตะลิยอมิลกิยามะฮ์ฟะลาตุซละมุนัฟซุนชัยอา และเราเองเนี่ยหมายถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ได้บอกและเราเองเนี่ยได้ตั้ง ตาชั่ง ที่เที่ยงธรรมสำหรับวันกิยามะห์ เราได้บอกว่าในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์จะมีที่ชั่งความดีความชั่วเนี่ยอย่างถูกต้องอย่างเที่ยงธรรมในวันกิยามะห์ ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดเนี่ยถูกอาธรรมเลยในวันกิยามะห์ฟะลาตุซละมุนัฟซุนชัยอาไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดถูกอาธรรมในสิ่งใดเลย วะอินกานะมิสกอลฮับบะตินมินคอรดะลินอะตัยนาบิฮาและพระองค์กล่าวต่อนะพี่น้องและแม้ว่า มันเป็นเพียงน้ำหนักเท่าเมล็ดพืช แม้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยความดีงามหรือว่าความผิดเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยเหมือนกับเมล็ดพืช แค่เพียงนิดเดียวเนี่ยพี่น้อง อาตัยนาบิฮาพระองค์ว่าพระองค์ก็จะนำมันมาแสดงในวันกิยามะห์จะนำมันมาชั่งในวันกิยามะห์ วะกะฟาบินาฮาซิบีน และเป็นการเพียงพอแล้วเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะเป็นผู้ที่สอบสวนและชำระบัญชีในวันกิยามะห์นั่นเองพี่น้อง นะครับในอายะนี้ ชี้ให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วนจะถูกถามในวันกิยามะห์จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ไม่มีทางที่จะรอดพ้นไม่มีทางที่จะหนีพ้นไปจากการสอบสวนหรือว่าการถูกถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นเองพี่น้องนะครับหรือว่าในอีกอายะหนึ่งพี่น้องอัลลอฮฺได้กล่าวนะพี่น้องในซูเราะห์กาฟีว่า วะอูดิอัลกิตาบุ และบันทึกเนี่ยจะถูกวางไว้ ฟะตะรัลมุจริมีนะมุชฟิกีนะมิมมาฟีฮ์ และเจ้าเองเนี่ยเราได้บอกว่าและและเจ้าเองหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะเห็นผู้ที่กระทำความผิดหรือว่าคนที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมุชฟิกีนะมิมมาฟีจะมีความหวาดกลัวว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกลัวว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะมีบันทึกที่เป็นความผิดของพวกเขาวะยะกูลูนยาไลยาไวละจนามาลิฮาซันกิตาบและพวกเขาเองเนี่ยก็จะกล่าวขึ้นมาว่าอะไรพี่น้องไวละตนามาลิฮาซันกิตาบโอ้ความวิบัติของเราเอ๋ย บันทึกนี่มันมันคือบันทึกอะไรกันแน่ลายุกอดิรุศอกีเราะตันวะลากะบีเราะตันอิลลาอัฮซอฮา มันไม่ได้ละเว้นสิ่งเล็กน้อยและสิ่งใหญ่โตเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกบันทึกไว้อย่างครบถ้วน วะวะจะดูมาอามิลูฮาดิรอและพวกเขาเองเนี่ย ก็จะได้พบสิ่งที่พวกเขาได้ปฏิบัติไว้อยู่ต่อหน้าพวกเขาวะลายัซลิมุร็อบบุกะอะฮะดาและพระเจ้าของเจ้าเนี่ยก็จะไม่อาธรรมบุคคลใดเลยพี่น้อง ในอายะนี้ก็เป็นอีกอายะหนึ่งที่ชี้เห็นอย่างชัดเจนนะ ว่าบุคคลที่มีความ บุคคลที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสุดท้ายในวันกิยามะห์เนี่ยพวกเขาเองเนี่ยจะมีความยำกลัวยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลัวต่อบันทึกที่อยู่ต่อหน้าของพวกเขาพวกเขาไม่มีทางอื่นใดที่จะหนีพ้นจากบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยนั่นเอง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าให้เราทุกคนได้ฟังนั่นเองถึงเหตุการณ์ในวันกิยามะห์นั่นเองพี่น้องนะครับฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง ทุกสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เรากล่าวกับพี่น้องเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนกับเราทุกๆคนให้มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นให้เราเองพยายามตรวจสอบตัวเองนะก่อนที่เราเองเนี่ยจะถูกตรวจสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ก่อนที่เราเองเนี่ยจะถูกถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์เนี่ยท่านอุมัรกล่าวนะพี่น้องว่า ฮาซิบูอันฟุสกุมกอบลาอันตุฮาซาบูสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยพวกท่านทั้งหลายจงตรวจสอบตัวของพวกเจ้าเองก่อนที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะถูกตรวจสอบในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับฉะนั้นหน้าที่เราเนี่ยทุกอย่างที่เรากระทำไปเราจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนที่เราปฏิบัติก็ต้องตรวจสอบว่าเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่าในขณะปฏิบัติก็ต้องดูแลตรวจสอบหลังจากปฏิบัติก็ต้องตรวจสอบเช่นเดียวกันพี่น้องนะครับแน่นอนว่าถ้าเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะที่เป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือให้เราได้รับความดีงามนะครับผมและพระองค์เองก็จะช่วยเหลือให้เราเองเนี่ยได้รับความง่ายดายในการปฏิบัติความดีต่างๆนั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์และแน่นอนพี่น้องเมื่อเราเข้าใจในพระนามต่างๆเหล่านี้แล้วนะก็อยากที่จะให้เราทุกคนนะได้เป็นบุคคลหนึ่งนะที่ ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมอยากให้เราทุกคนได้เป็นบุคคลที่มีความกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นแล้วก็อยากให้เราทุกคนนะได้นำพระนามนี้นะพี่น้องอัลฮาสอัลฮาซิบเนี่ยพี่น้องอัลฮาซิบเนี่ย ผู้ทรงสอบสวนผู้ทรงชำระบัญชีเนี่ยไปใช้ในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผมให้มากขึ้นในทุกๆครั้งที่เราขอดุอานั่นเองนะครับผมอินชาอัลลอฮ์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะมีความเข้าใจนะครับที่มากขึ้นเกี่ยวกับพระนามนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ได้พบเจอกันในพระนามต่อๆไปในครั้งหน้านะครับวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน